สวัสดีครับ ผมนายยุทธพล โกมลเกตรักครับ ads หนึ่งห้าหนึ่ง job หนึ่งรหัสนักศึกษา ห้าสองศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์ครับ จะมาพูดถึงการโฆษณาของโค้กและเป๊ปซี่นะครับ ถ้าพูดถึงน้ำอัดลมหลายคนก็ต้องรู้จักทั้งโค้กและเป๊ปซี่ การโฆษณาของโค้กนั้นจะเป็นทางการใช้ไอเดีย ส่วนเป๊ปซี่จะใช้พวกพรีเซนเตอร์เป็นพวกนักกีฬา ดาราวัยรุ่นและก็นักร้อง โค้กนั้นจะเป็นแบบว่าสำหรับออกเป็นแบบ
หนูตอบได้แล้วเอา
คลาสสิก ส่วนเป๊ปซี่เป็น New Generation แล้วก็โฆษณาของเป๊ปซี่นั้นจะเป็นการเหยียดหยามศีลธรรมของโค้ก อย่างเช่นจะมีที่เด็กเอากดโค้กมาสองกระป๋องแล้วเหยียบโค้กขึ้นไปแล้วขึ้นไปกดเป๊ปซี่ นั่นเป็นการผิดศีลธรรมของการโฆษณาด้วยกันทั้งหมด แล้วก็โค้กจะเป็นแบบว่า ทุกทั่วทั่วทุกคน แล้วก็เหมาะสำหรับทุกคนทุกวัย ทั้งคนผอม คนอ้วน คนสูง คนดำ คนเตี้ย และกลุ่มต่างๆ
น้ำน้ำน้ำเยอะ
ส่วนเป๊ปซี่เป็นของคนรุ่นใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วก็โค้กนั้น จะทำให้แบบนำด้านดีสู่ชีวิตครับ ขอบคุณครับ งุ่มง่ามครับ จบ